สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินลำเลียงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แอนโตนอฟ เอ เอ็น สองสองห้า มรีญ่า นะครับ เครื่องบินลำเลียงที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอากาศยานที่ถูกออกแบบมาเพื่อขนส่งลำเลียง ทางยุทธศาสตร์ของสหภาพโซเวียต ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนจำนวน หก เครื่องยนต์ ที่ปีกฝั่งละ สาม เครื่องนะครับ เมื่อวัดจากหัวไปจนถึงท้ายเครื่อง มันมีความยาวมากที่สุดในโลก และมีน้ำหนักตัวสูงสุดในกลุ่มอากาศยานลำเลียง มีปีกที่กางได้มากที่สุดของเครื่องบินทุกชนิด แอนโตนอฟ เอ เอ็น สองสองห้า มรีญ่า ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาเพื่อขนส่งกระสวยอวกาศของสหภาพโซเวียต เพื่อลำเลียงวัสดุชิ้นโตหรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักมาก ทำลายสถิติการขนของด้วยการโหลดน้ำหนักสินค้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม โดยสามารถขนส่งน้ำหนักรวมได้ถึง สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว โครงสร้างของเครื่องบินลำนี้ได้รับแบบแผนมาจากเครื่องบินลำเลียงยุทธวิธี เอ เอ็น หนึ่งสองสี่ โดยนำมาขยายสัดส่วนความยาวลำตัว ปีกถูกขยายจุดยึดเพื่อเพิ่มความยาวของปีก เครื่องยนต์จำนวน หก เครื่อง สามารถสร้างแรงยกได้อย่างน่าเหลือเชื่อ หัวของ แอนโตนอฟ เอ เอ็น สองสองห้า มรีญ่า ติดตั้งระบบไฮดรอลิก ที่สามารถลดระดับความสูงส่วนหัว เพื่อให้มีความสะดวกในการโหลดสินค้า สำหรับส่วนหางถูกเปลี่ยนจากแบบหางเดี่ยวเป็นแบบหางคู่ เพื่อเพิ่มขนาดหางเสือขึ้นลง ให้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ทำให้สามารถบรรทุกสิ่งของที่มีขนาดใหญ่และหนักได้ ทำให้มันครองสถิติอากาศยานที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก หนักกว่า Airbus เอ สามแปดศูนย์ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ